สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับพระคือช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ EP ที่ 208 นะคะ วันนี้มีพระไม่รับชมทั้งหมด 25 รายการนะคะสำหรับรายการที่ 1 นะคะ ถึงรายการที่ 20 นะคะ จะเป็นองค์ละ 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 นะคะ ถึงรายการที่ 25 นะคะ จะเป็นองค์ละ 500 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 0626642241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line 0626642241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ แต่กรุณารับสินค้าด้วยนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปรับชมพระรายการที่ 1 นะคะสำหรับพระรายการที่ 1 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะจ๊ะโอเคนะสำหรับพระรายการที่ 1 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะโอเคนะกับพระรายการที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะโอเคนะคะกับพระรายการที่ 3 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะโอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 4 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ ต่อไปรายการที่5นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่5นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ต่อไปรายการที่6นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะ โอเคนะคะ กับพระรายการ ที่6นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์ขี้ตานะจ๊ะ โอเคนะคะกับพระรายการที่7นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์ห้วยเขนนะคะ โอเคนะกับพระรายการที่8นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์ห้วยเขนนะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่9นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่10นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่11นะคะเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการ ที่12นะคะ จะเป็นเหรียญพรหมสี่หน้านะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่12นะคะเป็นเหรียญพรหมสี่หน้านะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่13นะจ๊ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะจะเป็นเหรียญหลวง ปู่เอี่ยมนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่14นะจ๊ะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่15นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่16นะคะ เป็น หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะ จะเป็นหลวงปู่ไข่นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะจ๊ะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่17นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ โอเคนะกับพระรายการที่18นะคะ เป็นเหรียญหลวง พ่อกันนะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่19นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะเป็นเตาหลวง ปู่หลิวนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่20นะคะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ ต่อไปรายการที่21นะคะจะเป็นองค์ละ500บาทแล้วนะคะ รายการที่21นะคะจะเป็น ผงพายกุมาร หลวงปู่ทิมนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่21นะคะเป็นพระผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปรายการที่22นะคะเป็นพระผงนะคะ หลวงปู่ทวดจ้ะ โอเคนะคะกับพระรายการที่22นะคะเป็นพระผงหลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปรายการที่23นะคะเป็นพระสมเด็จ ปู่ภูนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่23นะคะเป็นพระสมเด็จปู่ภูนะคะ ต่อไปรายการที่4นะคะจะเป็นเหรียญ25ศตวรรษนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 24 นะ เป็นเหรียญ 25 ศตวรรษนะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญพรหมสี่หน้าหลวงปู่ดู่นะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญพรหมสี่หน้าหลวงปู่ดู่นะคะ โอเคนะคะ พระก็รับชมทั้งหมด 25 รายการแล้วนะคะ ถ้าพี่ท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 6642241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line 062 นะคะ 6642241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะจ๊ะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอจบ EP ที่ 208 จ้า